เพราะมันไม่ไหวแล้วมันขึ้นมากลางเล็บแล้วมันไม่ไหวแล้วมึง เล็บกูไม่ไหวแล้ว เคยโดนถามไปแล้วเรื่องนี้เคยโดนสัมภาษณ์ไปแล้วก็คือไปรอน้องทำแล้วน้องชวนให้ทำก็เลยทำดูแล้วเราก็ ตอนนั้นทำสีผมด้วยไงตอนนั้นสีผมมันอ่อนด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดูแบบ มันดูมีอะไรดีดูเป็น ดูน่ารักดีดูแบบดูแฟชั่นดีอะไรเงี้ยเราก็เลย ติดใจ เล็กชอบอยู่แล้วเรื่องพวกนี้แต่งตัวอะไรเล็กชอบอยู่แล้ว เล็กเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนเข้าใจเล็ก ว่าเล็บมันไม่ไหวแล้ว ใช่ไหมเล็กเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนตรงนี้ต้องเคยพูดว่า มึง เล็บกูไม่ไหวแล้ว
เกลียดจริต
เข้าใจไหม
รอน้องไม่ได้ต้องไปเอง
ไล่เราน้องทำงานไงเราก็ น้องจองให้หน่อย โทรจองร้านให้หน่อยเราไม่รู้จักน้องรู้จักน้องก็จองให้เพราะมันไม่ไหวแล้วมันขึ้นมากลางเล็บแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ต้องเปลี่ยนลายแล้ว
มันต้องทำได้แล้ว ก็เขาเปิดให้ดูนั่นแหละ น้องเขาเปิดให้ดูนั่นแหละอย่างลายอันนี้น้องเขาเลือกให้
รูปโบนี่คือยังไงคะอธิบายหน่อย
ไปดูเองครับผม ไม่อธิบาย
request ขึ้นมา ไม่ใช่แบบทำไมเรา request ต้องมีรูปโบอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ request น้องเป็นคนเลือกให้
น้องเป็นคนเลือกให้ แล้วได้มีโบติดตัวตลอดเวลา
เนี่ยเดี๋ยวหลุดแล้วเนี่ย ไม่เอา
เราเติมใหม่ทำใหม่ เป็นสีไหมคะ
เดี๋ยวต้องถ่ายละครนะฮะ
จะมีลายคู่ไหมทำลายคู่
อันนี้ต้องดูช่วงเวลาเพราะเดี๋ยวเล็กก็จะเปิดกล้องถ่ายซีรีส์แล้วก็ต้องเนี่ยก็ยอมผมกลับมาเป็นสีเดิมแล้วเหมือนกันก็ต้องค่อยๆเตรียมตัว
จริงตั้งสัมภาษณ์นางมา
แต่ว่านางมาด้วย หนักกันเลย
แต่ว่ามันก็นั่นแหละครับมันช่วงที่เราว่างเราก็หาอะไรใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตมันก็สนุกดีครับผม